สวัสดีครับทุกคน EP นี้ EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดต้นตะแบก หลังจากที่ผมนำเมล็ดลงดินนะครับ ผมก็รดน้ำไปเรื่อยๆ เมล็ดก็เริ่มงอกออกมาลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะแยกต้นกล้าเพื่อลงดินและอนุบาลไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้ของผมก็จะมีสตอรี่ โครงการในอนาคต ก็จะเก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อที่ดินสักหนึ่งแปลงนะครับ ไว้อยู่อาศัยยามเกษียณ มีบ้านหลังเล็กๆ คาดหวังว่าชีวิตน่าจะมีความสุขในวัยเกษียณนะครับสำหรับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ